วันจันทร์ที่ 18 มกราคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำครั้งที่ 3 ประจำปี 2564 ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น 3 อาคาร 99 ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีนายทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธานในการนี้ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 ซึ่งได้มีการติดตามและแก้ไขค่าความเค็มในแม่น้ำท่าจีน บริเวณคลองจินดา ซึ่งได้ดำเนินการตามที่รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษาได้มอบหมายไว้ ได้แก่การเปิดปิดประตูระบายน้ำคลองจินดาให้สัมพันธ์กับค่าความเค็ม การติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 3 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำนวน 2 เครื่อง การซ่อมแซมแผ่นยางกันน้ำที่ประตูระบายน้ำคลองจินดาโดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครปฐมได้วางแผนการดำเนินงานในปี 2564 เพิ่มการระบายน้ำคลองท่าสามบางปลามากกว่า 40 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ได้ดำเนินการตั้งแต่วันที่ 12 มกราคม 2564 และส่วนของการสนับสนุนรถบรรทุกน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อน ได้ดำเนินการส่งรถบรรทุกน้ำเข้าพื้นที่แล้ว ทั้งนี้ค่าความเค็มในคลองจินดามีค่าลดลง โดยได้เดินเครื่องสูบน้ำแล้วบางช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม 2564 ในส่วนของค่าความเค็มปากน้ำแม่กลองลดต่ำลงและอยู่ในเกณฑ์ปกติ ซึ่งสำนักงานชลประทานที่ 13 จะได้ทำการปรับลดการระบายน้ำท้ายเขื่อนแม่กลอง เพื่อเป็นการประหยัดน้ำ นอกจากนี้สำนักงานชลประทานที่ 13 ได้ลงพื้นที่ทำการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้เรื่องการบริหารจัดการน้ำและการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งปี 2564 อย่างต่อเนื่องณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 19 มกราคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายนพดล มีวิเศษ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางเลน นางกิติยาเชื้อแถว หัวหน้างานพัสดุและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมสรุปปัญหาและอุปสรรค การสำรวจสินทรัพย์เพื่อเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลครุภัณฑ์และสิ่งก่อสร้าง เพื่อให้การดำเนินการสำรวจสินทรัพย์เพื่อเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลครุภัณฑ์และสิ่งก่อสร้างของสำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นไปด้วยความเรียบร้อยณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 20 มกราคม 2564 เวลา 9:30 น.นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายพรชัย ผู้พร้อมพันธ์ ผู้อำนวยการส่วนแผนงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมถ่ายทอดความรู้ด้านการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสามารถนำความรู้ด้านการบริหารงบประมาณที่ได้จากกรมชลประทานมาบริหารงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 21 มกราคม 2564 เวลา 13:30 น.นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 ผู้อำนวยการโครงการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำท่าจีน ช่วงฤดูแล้ง ปี 2563 และปี 2564 ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น 3 อาคาร 99 ปี หม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีนายทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งในที่ประชุมได้พิจารณาและหาแนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำเค็มลุกล้ำแม่น้ำท่าจีน บริเวณประตูระบายน้ำคลองจินดา โดยให้บริหารจัดการน้ำคลองจินดาสัมพันธ์กับการขึ้นลงของน้ำทะเล ร่วมกับการใช้เครื่องสูบน้ำช่วยเหลือ เพื่อควบคุมค่าความเค็มให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี